ดูเนื้อด้านใน
จริง
หนึ่งสองสาม นี่อุ้ยเหมือนลูกพีชเลยอ่ะลองกัดแบบทั้งเปลือกดูก่อนอ่ะลองกัดแบบทั้งเปลือกดูก่อน
น้ำลายไหลละ
<laughs> ลองกัดทั้งเปลือกดูสิรสชาติเป็นไง
อืม
เอาเปลือกไปด้วยเอาเปลือกไปด้วย นี่
อ๋อส้มมันเหรอ
เราเป็นคนเหนือแต่ทำไมไปอยู่กำแพงเพชร
ใช่ ก็หนีตามเข้าไปอ่ะ
หนีตามจริงอ่ะ
หนีตามจริง ก็แม่คลอดหนูอ่ะ
อ่า
แม่กันนะอาแหวงอ่ะ ยังหนีเอาหนูทิ้งไว้ที่บ้านแหละหนู
อ่า
น้ำนมแม่ก็ยังไหลเซอะๆอยู่นะ แอบกับอาแหวงมันมีวัดที่วัดมีรถบัมเนี่ย
<laughs>
แอบกับอาแหวงไปนั่งรถบัมน้ำนมยังไหลเปียกเสื้ออยู่เลย
โอ้ สวัสดีครับ <laughs> แม่ลูกกินสปะครับนี่แม่วันนี้มีผลไม้มาให้กินรู้ไหมลูกอะไร
สวัสดีเจ้า ไม่รู้อ่ะ
หน้าตาเหมือนอะไร
มันคล้ายแอปเปิลเนาะ
เหมือนแอปเปิลเนาะหน้าตาเหมือนแอปเปิลเลยครับแต่นี่เขาคือ
ใช่
พลัมลูกพลัม
ลูกพลัม
ลูกพลัมพลัมจูหลี
พลัมจูหลี
นี่ หน้าตาเหมือนแอปเปิลจริงๆนะ
เหมือนแอปเปิลนะแม่ก็ว่าแอปเปิล่
ใช นะฮะเวลาผลอันเนี้ยถ้าผลสุกแล้วเขาจะนิ่มๆเลยนิ่มๆนะฮะแต่อันนี้มันยังไม่นิ่มลูกพลัมเนี่ยเวลากินเขาจะกินนิ่มๆมีใครเคยกินลูกพลัมบ้างครับเนี่ย ถูกด้วยนะหนูซื้อมาจากแมคโครเนี้ย
เหรอ
โลละเท่าไหร่ให้ทาย
ร้อย
โลละ100แพงไป โลละ69 บาท
โอ้
ถูกนะ ถูกมากเลยนะครับอันนี้ได้มาจากแมคโครนะฮะแน่เดี๋ยวมาดูเนื้อข้างในกันดีกว่าไหมนี่ เห็นไหมเขามีติดสติกเกอร์ด้วยถ้าอย่างเงี้ยจะออกเปรี้ยวหน่อย คือมันยังไม่สุกดีนะฮะถ้ามันนิ่มๆเลยนะฮะมัน
เหรอ
จะออกเปรี้ยวอมเปรี้ยวอมหวาน
กิน
เวลากินเปลือกมันจะมีรสชาติเปรี้ยวนิดนิดหน่อยนะฮะแต่ข้างในมันจะหวานหนูเคยกินลูกพลัมอยู่อ่ะเดี๋ยวผ่าเนื้อให้ทุกคนดูก่อนแล้วกันเนาะเนื้อข้างในนะฮะจะเป็นยังไงแกะสติกเกอร์โอ้สติกเกอร์เขาก็สติกเกอร์ก็คือติดแน่นจ้ะ <laughs> พลัมจูหลีครับ แม่เคยกินไหมลูกพลัมเคยเห็นไหมเนี่ย
ไม่เคย
จริงเหรอ ดูเนื้อด้านใน
จริง
หนึ่งสองสาม นี่อุ้ยเหมือนลูกพีชเลย
เออเนาะมันนั่นมันเหมือนมันนั่นลูกพีชเนาะที่เราเคยกินกันเนาะ
เหมือนลูกพีชเลยดูดิ
เออ
เนื้อเยอะด้วยแม่เม็ดนิดเดียวเองนะฮะอยากลองชิมยัง
อยากลอง มันจะเปรี้ยวไหมเนี่ย
<laughs> แม่เนี่ยเป็นคนไม่กินเปรี้ยวเลยถามหน่อยดิทำไมแม่ถึงไม่แบบไม่กินเปรี้ยวเลยเปรี้ยวนิดเดียวแม่เขาก็ไม่กินเลยนะ
ไม่ค่อยชอบ
ไม่ชอบเอางี้อ่ะลองกัดแบบทั้งเปลือกดูก่อนอ่ะลองกัดแบบทั้งเปลือกดูก่อน
น้ำลายไหลละ
<laughs> เรากัดทั้งเปลือกดูสิรสชาติเป็นไง เอาเปลือกไปด้วยเอาเปลือกไปด้วย นี่
ส้มมันหรอ
ไม่ต้มเลย
ส้มแล้วเนาะ
หวานหวานอ่อนๆครับแต่จืดจืดซะมากกว่า เนี่ยแม่เป็นคนไม่กินเปรี้ยวเลยทำไม
ยิ่งโดนเปลือกยิ่งเปรี้ยว
ใช่ตรงเปลือกเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยๆทำไมแม่ถึงไม่กินเปรี้ยวเลยอ่ะ
กินเปรี้ยวเป็นบางอย่าง
เหรอ
แต่ผลไม้ไม่ค่อยชอบเปรี้ยว
อ๋อแบบผลไม้ไม่ชอบเปรี้ยวเลยถ้าไม่ชอบเปรี้ยวเลยต้องปอกเปลือกแบบนี้ฮะนี่จะมีกลิ่นหอมๆคล้ายๆลูกพีชหน่อยๆนะครับอร่อยดีพระ
เนาะ ถ้าไม่กินเปลือกมันนะ
ใช่ลูกพลับเนี่ยเป็นผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพนะแม่นะเขามีน้ำตาลต่ำครับแคลอรี่ต่ำแล้วก็คนดูแลสุขภาพกินได้นะฮะนี่ปอกเปลือกออกมาเห็นไหม เนี่ยถ้าใครไม่ชอบรสชาติเปรี้ยวๆเลยกินแบบนี้ครับเขาจะมีหวานอ่อนๆเหมือนกินลูกพีชเหมือนกันนะ เหมือนกินลูกพีชเลยนะฮะ อร่อยนะฮะอันนี้แบบยังไม่สุกมาก
ปอกเปลือกออกแล้วพอกินได้บ้างเอออร่อยอยู่
เป็นไง ปอกเปลือกอร่อยอร่อยใช่ไหมแหม
มันเปรี้ยวตรงที่เปลือกมัน
เหรอ <laughs> มันเป็นผลไม้เมืองหนาวครับเขาจะปลูกในแบบว่าอากาศเย็นๆนะตัวนี้ซื้อจากแมคโครครับใครอยากลองกินก็ไปลองหาดูกันได้นะไม่รู้ว่าแมคโครแถวบ้านคุณผู้ชมมีหรือเปล่านะฮะ
แถวบ้านเรามีปลูกกันไหม
ไม่มีครับไม่มีเลยนุ
นี่ส่งมาจากไหนไม่รู้จีน
อ๋ออันนี้ของเขาน่าจะมาจากจีนไหมอ่ะ ไชน่าครับ จากจีนจริงๆของบ้านเราที่โครงการหลวงมีทางเหนือทางเชียงใหม่มีนะฮะอันนี้ยังโห
จีน
สวย อันนี้ยังไม่สุกยังไม่สุกดีนะครับถ้ายังไม่สุกดีเนี่ยมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยๆนะฮะแบบนี้นะถ้าอย่างนี้กินกับพริกเกลือได้ไหม
ถ้าจะกินกับพริกเกลือคงได้เนาะ
<laughs> กินกับพริกเกลือคงจะแซ่บเนาะ
<laughs> แซ่บ
แซ่บนะฮะ
อาจจะล้ำ
ใช่เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายครับนี่เอาไปชงกับน้ำโซดาอะไรก็อร่อยนะน่าจะหอมนะครับ
พริกเกลือ กับนี่กำสเปกหนึ่งโอ้
อะยังเป็กนี่ยัง
ล้ำ เปกยาดองมันหักอันตำลึงมันนั่นแน่
<laughs> กินกับผลไม้เนี่ยนะ
กินอย่างนี้แหละ
เนี่ยลูกมันใสๆเนื้อคล้ายๆพุทรานะเนื้อ texture คล้ายๆพุทรานะครับแต่จะมีความหอมเหมือนลูกพีชนะฮะราคาถูกมากเลยอ่ะ นี่คือซื้อกินได้แบบสบายๆเลยนะฮะ
มันก็ปอกเปลือกมันไม่ เปรี้ยวกว่าไอ้เมื่อกี้นิดนึง
เปรี้ยวกว่าเมื่อกี้นิดนึงแต่รู้สึกว่าของบ้านเราอ่ะจะออกเปรี้ยวคือที่ปลูกที่บ้านเราอะนะของโครงการหลวงที่แม่เคยกินนะจะเปรี้ยวกว่านี้ฮะแล้วก็ราคาจะสูงกว่านี้นิดนึงนี่ของจีนนะเนาะของจีนราคามันก็จะถูกหน่อย <laughs> นะก็เป็นเรื่องปกติของไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือว่าอาหารหรือของใช้อะไรที่มาจากจีนมันจะถูกอยู่แล้วนะฮะ
ทำไมกินเขาผลิตเอง
เนี่ย ใช่เขาผลิตเองแล้วก็คือบ้านเขาอากาศมันเย็นไงมันก็จะปลูกง่ายกว่าบ้านเราอย่างบ้านเราอ่ะมันจะมีแค่บางที่ที่อากาศมัน
เย็น
เย็นแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะปลูกได้เยอะอะไรอย่างนี้ไงนะฮะนี่ อือหือ ฉ่ำ
โอ้โห
<laughs> แม่เขาไม่กินเปรี้ยวเลย อร่อย ส่วนตัวหนูชอบนะหนูว่ามันอร่อย
ตาแจ้งเลย
แต่แจ้งเลยใช่ไหม
ตาแจ้งเลย
นี่ใกล้ลอยกระทงแล้วแม่มีคำถามถามหน่อยเดี๋ยว
อะไรเหรอ
หนูว่า ลอยกระทงอ่ะมันต้องคู่กันเลย ไปลอยกับหนุ่มกับสาวใช่ไหม ไปลอยกับหนุ่มกับสาวในตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
55แล้ว
55จำลอยกระทงครั้งแรกกับหนุ่มได้ไหม
นึกก่อน
<laughs> เอาถามตรงๆว่าใช่พ่อหนูไหมกับหนุ่มอ่ะหนุ่มแบบแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
โอ้ยแรง
<laughs> อ้าวคนเรามันก็มีตอนเป็นสาวเล็กๆใช่ไหมอายุ
แล้วเหรอ สาวเล็ก
15 16อะไรเงี้ย
ๆอายุ 15ได้มาเป็นสาวลำวง
มาได้มาเป็นสาวลำวง
<laughs> อ่ะแล้วตอนนั้น ครั้งแรกที่ไปลอยกับหนุ่มตอนอายุเท่าไหร่ ลองถามดู
ประมาณ10 15 16นี่แหละ
15 16เป็นแฟนที่ไหนแฟนคนที่ไหน
คนพะเยา
คนพะเยาไปลอยครั้งแรกที่ไหนจำได้ปะ
แม่น้ำยมที่อำเภอปงนั่นละมั้ง
กับแฟน เหรอ อ๋อเหรอ
<laughs>
เป็นยังไงบ้างไหนลองเล่าให้ฟังดิลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็จะเป็นไรก็ไปลอย
อ่า
ก็อธิษฐาน
ตอนนั้นเขามีงานวัดมีอะไรอย่างงี้ไหม
มีใช่มีงานวัดมีงานอะไรเงี้ย
มีของเล่นอะไรบ้างในงานอะ
ที่มีชิงช้าสวรรค์มีม้าหมุนม
อ๋อเหรอ เหรอี
สอยดาวเมื่อก่อนมันจะสอยดาวใช่ไหมล่ะเอาแล้วก็มีรำวงย้อนยุค
อ่า อ่า อ่าแล้วคนสมัยก่อนอ่ะเขาจะห่วงลูกสาวกันอ่ะแล้วแม่ขอตากับยายออกมาลอยกระทงยังไง
ตอนนั้นไม่ได้อยู่ตากับยายอยู่กับป้า
<laughs> อ๋ออย่างนี้นี่เองเอาแล้วป้าเขาก็
ป้าป้า
ป้าก็ห่วงนี่
ป้าหวงป้าไม่ให้เที่ยวเลยละเพราะว่า
อ่า มาเป็นสาวอะเนาะ
ใช่ว่าพอดีป้าไปซื้อของที่แพร่แล้วก็แอบไป
<laughs> นี่
ก่อนเขาจะกลับบ้านแล้วก็มาแล้ว
อ๋อแอบหนีเที่ยวหนีเที่ยวหนีเที่ยว
แอบหนีเที่ยวโอ้บ่อยแอบหนีเที่ยวอ่ะบ่อยบ่อย
เหรอแล้วป้าจับได้บ้างไหม
เฮ้ย
จริงเหรอ
จริง
<laughs> แสดงว่าป้าคิดว่าแม่เนี่ยเป็นแบบสาวเรียบร้อยเป็นผ้ายับที่พับไว้
<laughs> ใช่ มันไม่ใช่ไปเที่ยวคนเดียวลูกไปกันกับพวกเพื่อนหลายคน
ไปยังไง สมัยก่อนนะเนาะ
สมัยก่อนนะ
ต้องไปกันหลายๆคน
ใช่ผู้ชายก็หลายคนผู้หญิงก็หลายคน
อ๋อเขาจะเหมือนแบบว่าไปกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง
ไปกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง
คอยดูแลกันใช่ไหมใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่มันไม่เหมือนสมัยนี้
สมัยนี้มันเป็นยังไงไหนพูดสิ
สมัยนี้บางคนก็ไปกันคู่คู่ สมัยก่อน
<laughs> ไปเยอะเกะกะไง
อ้าวสมัยก่อนเขาไปเพื่อสนุกกันมีเพื่อนมีฝูงกระชวน
อ๋อเขาจีบกันนานคนสมัยก่อน
เพื่อนแม่ยังบอกว่า
อืม
แอบพ่อไปเที่ยวใส่ผ้าถุง
อ่า
เอามาแกล้งใส่ผ้าถุงทำเป็นเหมือนจะนอน
เหรอเหรอ เออ อ๋อ
พอพ่อแม่นอนหลับแล้วลงบ้าน ลงบ้านแล้วแต่ง
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็นุ่งผ้าถุงแหละเอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยน เมื่อก่อนมันมีบ้าน
อ๋อ ปีนบ้านหนีอะเหรอ
บ้านรับบ้านหนาดเขามีรำวงไงก็
อ่า
ข้ามแม่น้ำไป
อ่า
ข้ามแม่น้ำไป
ข้ามแม่น้ำเลยอะนะ
ข้ามแม่น้ำนี่เนี่ย
คิดว่าจะหนีไปเที่ยวกับผู้ชายเนี่ยนะ
อ้า
ก็ไม่กลัวตกน้ำตกท่าไม่กลัวเปียกเลยเลยเหรอ
ก็เมื่อก่อนสมัยก่อนน้ำมันลึกตรงไหนลึกตรงไหนตื้นเรารู้ไงเพราะเราเคยเล่นเป็นเด็กๆเราอยู่กับแม่น้ำมาเล่น
อ๋อ อืม อ่ะแล้วต่อมัน
เพื่อนเพื่อนก็เอาผ้าถุงเอาเสื้อผ้าไปชุดนึงแล้วก็นุ่งผ้าถุงไปเปลี่ยนอยู่ฝั่งลายนั่นนะ
เลยกำลังมันเลย อืม
ฝั่งข้างนะ
<laughs> แล้วไงต่อ
<laughs> แล้วกลับมา พ่อไม่ยอมนอน <laughs> พ่อเพื่อนแม่นั้นไม่ยอมนอน
เอ้า
ไม่ยอมหลับ
อืม
ลุกหาลูกสาว
เอ้าแสดงว่ามีเซนส์
<laughs> นั่งรอ นั่งรอ
คือรอหวดเลย
เออพอขึ้นบ้านได้โดนซะไม่มี
<laughs> แต่แม่ยังไม่เคยโดน
<laughs> แม่ไม่เคยโดน
เอาแสดงว่าพ่อเขาแบบว่ารู้แหละว่าแบบว่าเอ้ยแล้วมันเป็นวันลอยกระทงกันเนาะเออ
เออ มาสมัยก่อนนะแม่คือ ผมซอยผมสั้นในเหมือนห้าวเหมือนทอมทอมไง
อ๋อ
พ่อแม่เลย
มันสาวแบบสั้นๆอ๋อ
แบบไว้ใจ แต่ที่ไหนได้
ที่ไหนได้ยังไง
กูก็อยากมีแฟน <laughs>
<laughs>
เพราะว่าแม่ห้าวสาวห้าว
อ๋อคิดว่านี่เราสับขาหลอก
เออ ใช่
คนแก่ตั้งแต่เด็กๆนะ
ใช่ <laughs> อ่า
<laughs> ว่าแบบทำเป็นแบบว่าทำเป็นเหมือนห้าวๆเทๆแต่ที่ไหนได้
ห้าวห้าว่เท่ๆ ที่ไหนได้กูก็อยากมีแฟน
อืมอยากมีผัวเหมือนกันนะ <laughs> ชอบชอบมันเป็นเรื่องที่แบบว่าปกติคนเขาไม่ได้มานั่งเล่ากันไงแต่จริงๆแล้วเนาะมันก็ตามยุคตามสมัยตามวัย
อยากมีผัว ใช่สมัยก่อนนั้นน่ะ
อืม
มีมอไซค์คันแก่ๆอยู่คันนึง
อ่า
ฮอนด้า70อะไรเงี้ย
อ่า
แอบหนีขโมยเอาไปเที่ยว
<laughs>
นัดเพื่อนได้ไปกินสลากบ้านไหนก็ซ้อนมอไซค์กันที่หนุ่มรออยู่ข้างหน้าแหละ <laughs> ไปกินสลากกันสนุก
<laughs> เหรอเหรอ
ไปดูขบวนแห่ขบวนเขาฟ้อนเขารำเขาแห่กันทางเหนือไงกินสลากอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อืมมันงาน สมัยนี้มันมีผับมีเธคมีบาร์มีที่เที่ยวเยอะอะเนาะแต่สมัยก่อนก็คือหนุ่มสาวเวลา
อืม มันไม่มี
จะไปเที่ยวทีก็ต้องรองานวัดงานประจำปีประจำตำบลอะไรอย่างเงี้ยนะแต่หนูก็ยังเกิดในยุคนั้นไงยังยุคที่แบบว่าเอองานวัดมันสนุกลงยิ่งหนังแบบกลางแปลงอย่างเงี้ยนะอู้สนุกสนุกเนาะ
ใช่ ใช่ ทำงั้น สนุก
สมัยนั้นนะ
ก็แม่คลอดหนูอะ
อ่า
แม่กับนาอาแหวงอะยังหนีเอาหนูทิ้งไว้ที่บ้านแหละหนูน้ำนมแม่ก็ยังไหลโซะๆอยู่นะ
อ่า
แอบกับอาแหวงมันมีวัดที่วัดมีรถบัมป์เนี่ย แอบกับอาแหวงไปนั่งรถบัมป์น้ำนมยังไหลเปียกเสื้ออยู่เลย
<laughs> โอ้
<laughs> ที่วัดคลองพี่ไกลนะ
เธอ แล้วทิ้งหนูไว้อย่างนั้นนะ
ทิ้งหนูไว้กับย่ากับปู่ <chuckles> หนีไปเที่ยว
แล้วตัวเองหนีไปเที่ยว โอ้
กลางวันน่ะ
เธอร้ายเหมือนกันนะเธอนี่เป็นคนร้ายเหมือนกันนะ
<laughs> ฉันไม่ได้ร้ายฉันก็อยากสนุก
อ๋อ
นานๆมีครั้งหนึ่งไง
อ๋อเนาะเพราะว่ามันนานๆมันจะมีอะเนาะ
เออ ตอนนั้นเราก็เพิ่งอายุ22อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ <chuckles> 22นี่แหละมีหนูอ่ะ
<laughs> มีหนูตอนอายุ20 22
22
อ๋อ
หนูคลอด <chuckles>
<laughs> โอเคขอถามอีกเรื่องหนึ่งแล้วลอยกระทงครั้งแรกกับพ่อของหนูเป็นไง
แต่พ่อตัวเองนั่นล่ะ
อืม
ก็มันก็ดีมันก็ตื่นเต้นในลอยกระทงกับผู้ชายเนาะ
คนที่เรารัก
ใช่
ไปลอยที่ไหนจำได้ไหมอ่ะครั้งแรก
ลอยในวัดคลองพิไกรนั่นแหละ
เหรอ วัดบ้านเกิด
ใช่
แม็ก
มีรูปนะตอนนี้ไม่รู้ไปไหนละ
ของพี่ไก่ เหรอเอ้าทำไม
มีรูปถ่าย
นี่จีบกันแล้วก็ไปลอยกระทงครั้งแรกกันที่นู่นเลยที่บ้านพ่อเลย เราหนีตามเขาไปสิ
ก็หนีตามเข้าไปไง
เราเป็นคนเหนือแต่ทำไมไปอยู่กำแพงเพชร
ใช่ ก็หนีตามเข้าไปอ่ะ
หนีตามจริงอ่ะ
หนีตามจริง
นี่เรื่องจริงเลยอ่ะ
จริง
เหรอ ไหนลองเล่าดิ
พ่อมึงหลอกไปพ่อ
ไหน ไหนไหนก็ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วอ่ะไหนลองเล่าเรื่องนี้ดิมา
เอา พ่อมึงหลอกไป
หลอกยังไงเหรอเรา
หลอกไปว่าจะไปส่งแม่เป็นเพื่อนแม่ที่แพร่ที่ไหนได้อะเอาแม่ไปพิโลกเลย
คือจำพ่อกับแม่เคยเล่าให้ฟังอยู่ว่าตอนนั้นนะแม่ช่วยงานป้าอยู่ที่แพร่อยู่ที่
อ่า อยู่ที่พะเยา
อยู่ที่พะเยา
อยู่ที่พะเยาเสร็จแล้วแม่จะกลับมาเที่ยวน่านสงกรานต์พอดีหรืออะไรนี่แหละ
แต่พ่อเขาเป็นคนขายผักใช่ปะ
ใช่
พ่อเป็นคนขายผักพ่อเป็นคนกำแพงเพชรนะฮะแล้วพ่อเขาก็จะเหมือน
มาขายผักอยู่ที่แพร่
มาขายผักอยู่ที่แพร่อ่ะ
มาช่วยน้าเขา
แล้วมาเจอกันที่พะเยาได้ไงงง
ไม่เจอที่แพร่
อ่ะก็เมื่อกี้บอกพะเยา
แต่ว่า ไม่พ่อไปเที่ยวหาแม่ที่พะเยาไงแม่อยู่พะเยาพ่ออยู่แพร่
อืม อืม อืม
พ่ออยู่แพร่อยู่กับน้าเขาแม่ก็อยู่กับป้าอยู่กับป้าศรี
อืม อืม
เออแล้วทีนี้ป้าศรีเขาไปซื้อผักกับน้าเขาทุกวันทุกวันเขาก็แซวกันว่า
แล้วไงต่อ อืม
ชอบน้องสาวมีน้องสาวนะน้องสาวอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อ อ่าแล้วไงต่อ
พ่อมันก็ อยาก
อ๋อ
ลองอยากดู
อ่า
แต่แม่ก็มาที่แพร่นะมาซื้อของแทนป้าศรีอะไรมากับป้าศรีอะไรเงี้ย
อยากมาแหละ
ไม่อยากหรอกก็คือเขาป้าศรีให้มา
รู้หรือเปล่ารู้ว่ามีผู้ชายแอบมองอยู่หรือเปล่าเลยมา
ไม่รู้เรื่องเลย
เล่าต่อเล่าต่อแล้วหนีตามได้ไง
ก็พอดีพอรู้จักกันก็พ่อก็ไปเที่ยวหาที่พะเยา
อ่า
แล้วเผอิญตอนนั้นมันสงกรานต์หรืออะไรนี่แหละแม่จะมาบ้านมาหาตากับยาย
อ่า อ่า
ที่บ้านมาหายายตาไม่มีละ
อ่า
ตาเสียละมาหายายพ่อก็ตามมาที่ปัวเนี่ย
อ่า ตามมาที่ปัว อ่า
มาตามมาที่ปัวแล้วก็ ตอนแรกแม่จะ
โอ้ทำไมหลายที่จังเลยเนี่ยงงแล้วเนี่ย
ก็บ้านเกิดอยู่ปัวแต่เราไปค้าขายอยู่ที่พะเยา
อ๋อตามมาถึงนี่เลย
อ่า
ตามมาแล้วไงต่อ
ขึ้นรถโดยสารมา
พ่อนะ
พ่อเนี่ยไปหาแม่ที่พะเยาแล้วก็ชวนกันมาเที่ยวน่าน
อ๋ออ่าโอเคแล้วไงต่อ
อ่า มาแล้วทีนี้ก็ เดี๋ยวนึกอ่ะอ๋อมาแล้วก็บอกว่าเออจะกลับ
พ่อจะกลับแล้ว
แม่นี่แหละแม่ก็จะกลับพ่อบอกเดี๋ยวไปส่งก็ไปกันมาไปส่งกันไปกันที่ไหนพาแม่ไปลงพิโลกแม่ก็ไม่รู้เขาซื้อตั๋วเนาะเมื่อก่อนสมัยก่อนนั่งรถเมล์ไงไม่มีรถ
อ๋อ <laughs> เออ พาหนีเลยเหรอ
พาหนีไปพิโลกไปนอนพิโลกคืนนึง
แล้วไงต่อ
นอนพิโลกคืน
ได้กันเลย
ได้เลย ไปได้ที่บ้านเพื่อนเขานู่น
<laughs> แล้วไงต่อ
ตอนแรกแม่ไม่กล้าเข้าบ้านเขาหรอกแม่กลัวแม่เดินออกปากทางโอ้เย็นเย็นกว่านี้ก่อนเนี่ยแม่เดินหนีออกมาปากทางพ่อวิ่งตามกลัว
เออ เออ ก็กลัว อืม
กลัวทีนี้พ่อก็เลยไปหลอกไปบ้านเพื่อนเขา
อ่า
ไปนอนที่บ้านเพื่อนเขาคืน
ตัวเองก็ชอบเขาด้วยแหละ
เอาไปขั้นนั้นแล้วเนาะ
<laughs> เมียไม่ตามเขาไปหรอก
<laughs> เออ
ใช่ไหม <laughs> ก็เลย
ทีนี้
ลงจมหัวเขาเรียกอะไรนะ ร่วมหัวลงท้ายกันที่นั่นเลย
ใช่แล้วก็ตื่นเช้ามาพ่อก็พาไปบ้านย่าที่กำแพง
แล้ว อ๋อแล้วอยู่นั่นนานไหมกว่าป้าจะตามเจออะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยู่นานหรอกไปอยู่ได้ไม่กี่วันหรอกทีนี้ป้าก็บอกให้กลับแล้วก็ไป
เออป้ารู้ได้ไงอ่ะ โทรหา
ก็พวกน้าลินพวกน้าพ่องกะพวกย่างกะ
อ๋อเขารู้จักกันอยู่แล้ว
เขารู้จักกันอยู่แล้ว
อืม
เขารู้จักเขาที่ค้าขายนะ
โดนด่าไหมโดนป้าด่าไหม
ไม่ด่าไม่ด่าเขาชอบอยู่แล้วชอบพ่อ
อ๋อ
เขาก็บอกให้ไปสู่ขอไปแต่งไปมั่นไปหมาย แต่งได้เท่าไหร่
อืม
ย่า
แต่งเท่าไหร่ ค่าสินสอดเท่าไหร่
ป้าบอกว่าไม่เรียกร้องหรอกแล้วแต่ทางนู้นจะให้เท่าไหร่ว่า20,000หรือเท่าไหร่นี่จำไม่ได้หมื่นหรือ20,000นี่แหละจำไม่ได้ละ
อืม เหรอ ตอนนั้นนะ
<laughs> ย่าเมื่อกี้
<laughs> ตัวเองหนีตามเข้าไปตัวเองไปง่ายเอง
ไปโดน หลอก คนสมัยก่อนเนาะ
<laughs> เราไม่ทันคน
ไม่ทันแหละ มันอยู่แต่ค้าขายมันอยู่แต่ขายของมันจะไปทันใคร
อ๋อ โอเคคุณผู้ชมครับคลิปนี้จริงๆจะพามารู้จักนะครับอันนี้พลัมจูหลีนะแต่ก็ยาวเลย <laughs> ชวนแม่คุยนอกเรื่องนะไปแรกจากลอยกระทงนะเริ่มไปหนีตามแล้วนะ
<laughs> หนีตามผู้ชาย
เป็นเรื่องเล่านะครับสนุกสนุกเนาะก็ถ้าเด็กๆดูอยู่ก็ใช้วิจารณญาณในการดูเนาะมันชีวิตมันคนเรามันไม่ได้สวยหรูอะไรแบบว่าเรียบง่ายไปซะทุกอย่างนะอันนี้ก็เป็นแบบถ้าพูดถึงก็เป็นแง่คิดสอนใจได้แล้วกันเนาะนะฮะก็ควรรักนวลสงวนตัวละกันนะ
รักนวลสงวนตัวพกถุงยางอนามัยก็แล้วกัน
เอาจริงๆจริงเด็กยุคนี้นะควรพกนะฮะเพราะว่าบางอย่างอ่ะมันสอนไม่ได้อะไรอย่างพูดตรงๆในขนาดเนี่ยแก่ขนาดนี้แล้วนะสมัยวัยสาวๆเราก็
เออ
มันบางเรื่องบางทีมันฉุกละหุกมันฉุกเฉินนะพ่อแม่ยุคใหม่บางทีจะต้องแบบว่าสอนเรื่องนี้กับลูกไว้ดีเพราะว่าถ้าเกิดบางทีอ่ะยังอยู่ในวัยเรียนถ้าแค่พลาดพลั้งไปเนี่ยมันยังแก้ได้แต่ถ้าพลาดพลั้งแบบไม่ป้องกันเนี่ยมันบางทีอนาคตเสียเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ผู้ใหญ่ควรสอนนะฮะ โอเคนะครับ แม็กกับแม่ไปแล้วนะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะพามากินอะไรอีกนะฮะ รอติดตามชมนะ ฝากเพจที่ 2 ของแม็กด้วยนะฮะ เพจแม่ลูกกินซ๊ะป๊ะนะคะ อันนี้เป็นเพจสำรองเนาะนะฮะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะชวนแม่มานั่งเล่าเรื่องอะไรอีก ใครอยากฟังเรื่องอะไรคอมเมนต์มาแล้วกันนะ เดี๋ยวจะชวนแม่มากินอะไรแปลกๆ แล้วก็นั่งเล่าเรื่องสนุกๆ แบบนี้อีกนะครับ แม็กกับแม่ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ